วันนี้ก็มีการอัปเกรด หุ้นในกลุ่ม JMart JMT Singer นะครับ timing ที่เหมาะสมที่จะอัปเกรดแล้วก็เป็น Second Quarter Top Pick จังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับการขึ้นรถขบวนนี้ อันนี้คือแค่ short term นะมันเหมาะสมแต่ถามว่า มันก็เป็นหุ้นที่คุณถือแล้วคุณโตไปกับมันได้ คุณซื้อแล้วนอนหลับอะซิงเกอร์ตัวแรกนะครับ ผมอัปเกรดจาก ห้าสิบสี่ บาทมาเป็น หกสิบ บาท paper theme ของซิงเกอร์คือรางวัลแด่คนช่างฝัน สิ่งที่ผมอัปเกรดซิงเกอร์ขึ้นมาขึ้นมานะคือผมมองว่าภาพการเติบโตของซิงเกอร์ในในปี หกสี่ ชัดเจนแล้วนะครับ พอร์ตสินเชื่อจำนำทะเบียนขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ และจบที่ประมาณสักหมื่นกับห้าหมื่นกับเก้าร้อยนะครับ ปีนี้ทั้งพอร์ตเนี่ยจะโตไปเป็น
อืม
หมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็เฉลี่ยปีละ ห้าหกพัน ทุกปีนะครับดังนั้นผมว่าการเติบโตของพอร์ตเนี่ยเป็นอะไรที่ชัดเจนและต่อเนื่องมาแบบทุกไตรมาสด้วย ถ้าเราไปดูงบ Q on Q เนี่ยบวกมาทุกไตรมาสนะครับทำให้รายได้กับกำไรเนี่ยเดินตามกัน อีกอันหนึ่งที่ธุรกิจซิงเกอร์ทำได้ดีเลยก็คือการขยายแฟรนไชส์นะครับคนขายซิงเกอร์เนี่ยทุกวันนี้มีสาขา สามพันห้าร้อย นะครับ ก็เริ่มมีการขยายไปเป็น สี่พัน ในไตรมาสหนึ่งนะครับ สิ้นปีนี้จะเอาแปะเอา เจ็ดพัน แนวโน้มในในภาพปี หกห้า เนี่ยจะเป็นภาพที่กำไรเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน แนวโน้มกำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะทำ all time high ได้เลย ยอดขายก็ขยายพื้นที่ พอร์ตก็โต ดังนั้นเนี่ยมีลุ้นที่จะเห็นการโตได้ Q on Q year on year ทั้งคู่นะครับ เรามองว่าอาจจะบวกนิดๆที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q บวกไป ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ผมว่าเท่านั้นไม่พอในช่วงไตรมาสสองเนี่ยมันเป็น high season อยู่แล้วของซิงเกอร์ ทุกคนรู้ว่าซิงเกอร์ยอดขายแทบจะอันดับหนึ่งเลยเนี่ยแอร์นะครับ และปีนี้ก็ดูทรงน่าจะร้อนด้วย
อืม
ก็ทำให้ผมว่าเป็นไตรมาสที่ดีมากๆ มันชัด all time high สองไตรมาสติดเนี่ย ถามว่ามันจะไม่ break all time high ให้กันเลยเหรอ ถูกไหมครับ มันก็มีลุ้นนะ
ถูก
ถ้าเกิดตลาดกลับมามองเรื่องกำไร earning ในช่วงเดือนห้าอีกครั้งหนึ่ง
คาบ ห้าสิบสี่ ได้นี้สวย
ผมว่า upside risk ครับมีสองเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าเมื่อกี้ยอดขายพูดไปแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยก็คือเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์นะครับปีนี้รายได้ภาคการเกษตรค่อนข้างดีทำให้ผมว่าการตั้งสำรองเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สิ่งที่ตลาดต้องกังวล
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่บริษัทเนี่ยได้เงินทุนก้อนใหม่มาทำให้ได้ เงินทุนเงินทุนที่เยอะ แล้วก็มีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำผมว่า cost of fund หรือว่าดอกเบี้ยของซิงเกอร์ที่เสียไปเนี่ย อาจจะเป็นขาลงดังนั้นเนี่ยผมว่าส่วนต่างดอกเบี้ยมันก็จะค่อยๆถ่างขึ้นทีละเล็กทีละเล็ก โดยรวมปีนี้กำลังซื้อดีบริษัทก็มีฐานทุนที่แน่นขึ้น firm ขึ้นนะผมว่าโดยรวมแล้วซิงเกอร์เนี่ยอยู่ในทิศทางที่ที่กำลังเหมาะที่ควรกำไรปีนี้ที่มองไว้เนี่ยบวก
สวยแล้ว
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะ ปีหน้าปี
อืม
หกหก บวกไปอีก สี่สิบเก้า สองปีโตกันเฉลี่ยปีละ
โอ้ย
ห้าสิบ แต่ถ้าโอเคว่ามันมีบางส่วนที่มันเป็นโดน dilution บ้างก็ก็ยอมรับได้กำไรต่อหุ้นก็โตเฉลี่ย
อืม
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า ถ้าเกิดไปดู forward ปี พี หกหก เนี่ยราคาเหมาะสมแถวนั้นก็อยู่ประมาณสักหกสิบ บวกลบ ตรงนี้อาจจะดูตึงนะ แต่ผมว่าเราซื้อ growth เนี่ยประมาณสัก หกหรือสิบสอง เดือนข้างหน้า ตลาดจะมองข้ามซื้อแล้วถือต่อได้นะ
อืม มีอะไรที่จะทำให้ซิงเกอร์พลาดไหม
ก็คือเรื่องของการขยายนะครับที่เขาบอกว่าจะไป เจ็ดพัน เนี่ยจาก สามพันห้าร้อย ไป เจ็ดพัน เนี่ยก็ต้องดูว่าการขยายเนี่ยทำได้เร็วอย่างที่ผู้บริหารมองหรือเปล่าทีละไตรมาสว่าขยายได้ไหมแล้วก็การขยายพอร์ตสินเชื่อเนี่ยโตได้ต่อเนื่องแบบที่ทำได้ในไตรมาสหนึ่งหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังเห็นภาพนั้น confirm อยู่ว่ายังใช้ได้
อือหือ
ตัวต่อไปคือ JMT นะครับลูกชายคนโตก็ธีมวันนี้ก็คือมีเงินเป็นน้องมีมีกองหนี้เป็นพี่นะครับผมว่าไม่ได้แค่ว่ามีตังจะซื้อแล้วก็ทำให้หุ้นขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันต้องพิสูจน์มาด้วยกองหนี้ที่ซื้อได้จริงแล้วก็ผลประกอบการที่ออกมาจริงอ่าซึ่ง JMT ผมว่าพิสูจน์มาหลายปีแล้วนะครับจากที่เราเห็นปีที่แล้วไปเนี่ยก็ all time high บวกไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับกำไรพอร์ตก็ซื้อมา แปดพัน ปีนี้ก็ไม่ซื้อก็ตั้งเป้าซื้อไม่น้อยกว่าเดิมนะครับประมาณหมื่นล้านก็การซื้อหนี้เข้ามาอีกวันสักเกือบเท่าตัวจาก สองหมื่นสี่พัน ไปเป็น สามหมื่นสี่พัน เนี่ยก็จะทำให้ยอดเก็บเงินสดโตประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรก็อาจจะโตได้มากกว่านั้นนะครับกำไรเรามองไว้แถว หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ เอส แอนด์ พี ยังบอกเลยว่า เอ็น พี แอล เนี่ยจะขยับในระบบจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมี supply เยอะแน่นอน เจ วี กับ K-Bank เนี่ยผมก็ทำตัวอย่างมาให้ดูหน้าสไลด์ถัดไปคือตอนแรกผมก็ไม่กะไม่ถูกหรอกครับว่าว่าใหญ่ได้แค่ไหนแต่ถามว่าต้องถามว่า K-Bank มี เอ็น พี แอล เยอะขนาดไหนเขามี เอ็น พี แอล อยู่ประมาณสักแสนล้านนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าการที่เขาจะทำ เจ วี มาออกข่าวแล้วก็มาตั้งใจลด เอ็น พี แอล เนี่ยออกมาพันหลักพันเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ให้เขาดีขึ้นได้เนื้อได้หนังแล้ว win-win ทั้งคู่เนี่ยผมว่าอาจจะอยู่มาสักหลักหมื่นซื้อมาหมื่นนึงเนี่ยผมก็ประเมินด้วยอัตรากำไรที่บริษัทเคยทำได้เนี่ยมันจะมีกำไรส่งกลับมาที่
อืม
JMT ประมาณสักสองร้อยกว่าล้าน
อืม
ก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของฐานกำไรปีหกหกถ้าเกิดเราคิด พี อี สักสี่สิบเท่าเนี่ยทุกหนี้หมื่นล้านเนี่ยมันจะทำให้ JMT มี upside ประมาณสักหกบาทอ่าคราวนี้เราก็ลองรอดูแล้วว่าของจริงๆเนี่ยจะมากี่หมื่น
คือบัญญัติไตรยางศ์รอเลยว่าไปเอาหนี้จากกสิกรมาเท่าไหร่ ถ้าหมื่นล้าน upside อีกหกบาท ถ้าสองหมื่นล้าน upside อีกสิบสอง
สีเดียวนะยังไม่รวมสีอื่นๆนะซึ่งผมว่าครึ่งปีหลังอาจจะมี
โอ้
อเวนเจอร์ นะครับก็รอดูกันต่อ
โอ้
ราคาปัจจุบันเนี่ยผมพยายามใส่ตัวประมาณการตัวกำไรหรือว่าแนวโน้ม growth ของตัว เจ วี เข้ามาการเกิด เจ วี เนี่ยมันทำให้ภาพของกำไรในอนาคตที่มันชัดเจนขึ้นมีของรองรับแล้วนะครับผมก็ ดูว่าสุดทางของ JMT เนี่ยควรจะไปไปได้เท่าไหร่ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า ก็รอดูว่าใช้
ครับ
พี อี สี่สิบ เท่าของปีหน้าเนี่ยราคาเหมาะสมของ JMT ก็ปรับขึ้นจาก
อือฮึ
แปดสิบ บาทไปเป็น หนึ่งร้อยสาม บาท มีรันเวย์อีกไกลสำหรับ JMT นะครับ ทั้งในเรื่องของตัว
อือฮึ
เจ วี แล้วก็ตัวกำไรที่จะค่อยๆเดินหน้าในไตรมาสหนึ่งไล่ไปสี่ สุดท้ายความดีงามทั้งหลายมันจะไปตกกับแม่นะครับ JMart เนี่ยก็ทุกลูกๆทุกคนนะครับที่ทำผลประกอบการที่ดีเนี่ยก็จะส่งกลับมาที่แม่นะครับ ทั้ง JMT Singer ที่เล่าไปเนี่ยสองคนรวมกันเนี่ยมีสัดส่วนกำไรบนฐานกำไรแม่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือสองคนนี้ดีเนี่ยแม่สบายใจไปกว่าครึ่งนะครับ ยังไม่รวมกับบริษัทลูกอื่นๆที่พัฒนาการดีขึ้นทั้งซ้ายสุดคือ
อือฮึ
อาร์ Mobile ร้านมือถือนะครับ ปีนี้ก็ตั้งเป้า growth ได้ aggressive พอสมควร ปีที่แล้วทำได้ สองร้อย ปีนี้ก็น่าจะกำไรได้อยู่ประมาณสัก สามร้อย ล้านนะครับ บวกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เค บี เจ สีเหลืองๆเนี่ยบัตรเครดิตก็สามารถโตได้ เท่าตัวนะครับ พอจะ สามพันห้าร้อย ก็จะขยับอยู่สัก ห้าพัน หกพัน นะครับ เข้าสู่ growth แล้วล่ะ สองตัวนี้เขาเรียกว่าปรับโครงสร้างช่วงโควิดมานานนะครับ เพราะเป็นธุรกิจที่ยังเรียนรู้แล้วก็หาหาจุด growth ของตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็พยายามตั้งหลักแล้ว ดังนั้นเนี่ยบัวบวก
อือฮึ
สองตัวนี้เข้ามา มี J Asset อีก เป็นการรับรู้ห้างเต็มปี ดังนั้นผมว่าภาพโดยรวมของกำไรปีนี้ JMart ดูดีนะครับ เราประเมินว่าบวกจะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยือนเยียที่ สองพัน ล้าน แล้วถ้าเกิดไปดูรายไส้ในเนี่ยจะเห็นได้ว่าสีเหลืองก็เป็นสีเหลืองเป็นของ JMT แต่สีส้มของ Singer สองตัวก็เป็นเป็นขาขึ้น จริงๆก็เป็นขาขึ้นทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทลูกในตัวไหน ภาพกำไรปีนี้ของ JMart หายห่วง แต่ที่น่าสนใจกว่าคือเขาไม่หยุดแค่นี้ไง
อือฮึ
มีแผนที่จะทำหา partner พันธมิตรร่วมขาย หรือว่าแม้กระทั่งการทำ เจ วี ต่างๆ กับกับบริษัทที่เป็นทั้ง listed แล้วก็ไม่ได้ list นะครับ นอกตลาด ก็ผมว่าส่วนต่างๆ อย่างเช่นที่เราเคยเห็นแล้วเนี่ย เรื่องของการจับกับกันกุลมาทำขายโซล่าผลิตและขาย แล้วก็หน้าที่เป็น
นี่ใช่
เจ ดี นะครับ ที่ไปทำร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในต่างจังหวัดนะครับ ทำเป็นแฟรนไชส์ขึ้นมา ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งส่วนนี้ ตลาดยังไม่ให้มูลค่าเลย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Thailand Amazon ก็อยู่ในระหว่างพัฒนานะ ผมว่าไอ้พวกอันเนี้ยมันจะเป็น upside risk ที่จะคอยเสริมประมาณการในปลายปีนี้หรือว่าต้นปี หกหก ปีนี้เรื่องกำไรผมว่าหายห่วงก็ไปรอดูว่าจะมีของใหม่ๆมาเข้ามาเป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้นหรือเปล่า ซื้อตรงนี้โตไปกับ JMT Singer และลูกๆอื่นๆเนี่ยก็ยังมีรันเวย์มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมประเมินไว้ว่าราคาเหมาะสมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ สามารถเกาะไปกับการเติบโตแบบ J-Curve ได้ยาวๆ
แต่เท่าที่มองคือผมว่ากลุ่ม J เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีองค์ประกอบครบนะไฮ
ครับ
คือในแง่ของการเติบโตแบบออร์แกนิก ในแง่การเติบโตที่เกาะไปกับ
อืม
megatrend เรื่องของบล็อกเชนก็มีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ยังเป็นคนที่เก็บเกี่ยวความยากลำบากเรื่องของ
ครับ
เอ็น พี แอล เรื่องผลกระทบจากโอไมครอน คือมีทั้งเก็บเกี่ยว มีทั้งโตด้วยตัวของเขาเอง แล้วไอ้ที่ความน่ารักคือการที่มันมี channel เยอะๆนี่แหละ ไอ้แฟรนไชส์เหล่านี้
อืม
มันทำให้ partner เขาชอบไง ทุกวันนี้เวลาจะทำมาค้าขายนะ
ใช่
channel เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เรื่องเสริมนิดนึงในที่ที่หยิบยกในไตรมาสนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าคำนวณในเซ็ตห้าสิบจากการคำนวณเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดราคาหุ้นยืนอยู่ได้สักแถวห้าสิบห้า ห้าสิบหกเนี่ย จนถึงประมาณปลายพฤษภาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกคิดเข้าไปในเซ็ตห้าสิบก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตหนึ่งที่ ที่ก็มีลุ้นนะถ้ากำไรไปได้ราคาหุ้นก็อาจจะยืนได้นะ
มีอยู่นี้ไม่ควรขายอย่างยิ่งเลยใช่ไหม
มีก็ไปโตไปกับเขาได้
ส่วนใครไม่มีเนี่ยโหจังหวะแบบนี้ดีเลย ยิ่งมีเรื่องสงคราม มีเรื่องโอไมครอนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ย เป็นจังหวะเหวี่ยงลงมาต้องซื้อนะ
เดือนหน้าหรือเดือนห้าเนี่ยพอยิ่งใกล้งบเนี่ยตลาดจะกลับมาพูดถึงเรื่องหุ้นงบดีอ่าตัวไหนนิวไฮตัวกลุ่มไหนดีก็จะมีการซื้อดังนั้นผมว่าเราควรจะเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ
ใช่